ลองจินตนาการว่าคุณกำลังอยู่หน้ารถยนต์ที่สร้างขึ้นสำหรับคนที่ไม่เคยหยุดเดินหน้า รถยนต์ที่สืบทอด DNA ของ Land Cruiser อันเป็นตำนานแต่ถูกปรับแต่งให้ดูสปอร์ตขึ้น มีความทันสมัยและแข็งแกร่งพร้อมลุยทุกสถานการณ์ ยินดีต้อนรับทุกคน วันนี้เราจะเจาะลึกกับ Toyota Land Cruiser Sport 2026 รถ SUV ที่ออกแบบมาไม่เพียงแค่สำรวจโลก แต่เพื่อเปลี่ยนประสบการณ์การผจญภัยให้เป็นสิ่งที่คุณรู้สึกได้จริง ๆ นี่คือการผสมผสานระหว่างมรดกทางวิศวกรรมของ Toyota กับนวัตกรรมใหม่ความทนทานแบบคลาสสิกผสมกับเทคโนโลยีล้ำสมัย และผลลัพธ์คือการสร้าง SUV ที่เหมือนกับการเริ่มต้นบทใหม่ของ Land Cruiser ก่อนอื่นลองจินตนาการถึงความรู้สึกเมื่อคุณจับพวงมาลัยของรถที่สร้างมาเพื่อพลัง ประสิทธิภาพและการใช้งานในชีวิตประจำวัน Land Cruiser Sport ไม่ได้มีไว้สำหรับเส้นทางลุยป่า โคลนหรือภูเขาเพียงอย่างเดียวมันเหมาะกับพ่อบ้านที่ต้องการความสะดวกสบาย นักผจญภัยที่ต้องการความเชื่อถือได้ และคนขับยุคใหม่ที่ต้องการเทคโนโลยีล้ำสมัยโดยไม่สูญเสียจิตวิญญาณของ Land Cruiser ดั้งเดิม เมื่อคุณเดินรอบๆรถครั้งแรก Toyota Land Cruiser Sport 2026 แสดงความมั่นใจออกมาทันทีเส้นสายของซุ้มล้อที่กลมกลึงตัวถังที่ดูบึกบึนและด้านหน้าที่แข็งแรงแต่เรียบหรูทำให้รถดูพร้อมลุยแม้จอดอยู่เฉยๆ Toyota ได้ปรับให้ดูสปอร์ตมากขึ้นด้วยไฟหน้า LED ที่คมชัดกระจังหน้าขนาดกระทัดรัดแต่ดุดัน และสัดส่วนด้านข้างที่ดูคล่องตัว คุณจะสังเกตได้ว่าสัดส่วนของตัวรถลงตัวสั้นกว่า Land Cruiser รุ่นดั้งเดิมทำให้ขับขี่คล่องตัวในเมืองแต่ยังคงกว้างและทรงพลังเหมือน SUV ที่แท้จริงรายละเอียดทุกชิ้นถูกออกแบบอย่างตั้งใจ แถบกันชนรอบคันเพิ่มความดุดันและปกป้องตัวรถจากรอยขีดข่วน ขอบล้ออัลลอยขนาด 19-20 นิ้วเพิ่มความสปอร์ตและพรีเมียมพร้อมยาง all terrain ที่พร้อมลุยทุกพื้นผิว เส้นสายด้านข้างช่วยทั้งความสวยงามและการไหลของอากาศทำให้รถรู้สึกเบาและขับได้ลื่นไหลแม้ความเร็วสูง ด้านหลังไฟท้าย LED ยาวเต็มความกว้างของตัวรถสร้างลุคทันสมัยในตอนกลางคืนกันชนหลังแข็งแรงและทนทานพร้อมฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้าที่กว้างและใช้งานง่าย พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางรองรับอุปกรณ์ตั้งแคมป์กระเป๋าเดินทางหรืออุปกรณ์กีฬาเหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการความสะดวกในการจัดเก็บ เปิดประตูและก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสารเปลี่ยนจากความดุดันด้านนอกเป็นความหรูหราและเทคโนโลยีเต็มรูปแบบ Toyota ออกแบบห้องโดยสารให้รู้สึกพรีเมียมแต่ใช้งานง่าย วัสดุนุ่มที่แผงหน้าปัดเบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงหรือ Softex ตามรุ่นและการเย็บตะเข็บที่ประณีตทำให้รู้สึกถึงความหรูหราพร้อมฟังก์ชันใช้งาน เบาะนั่งโอบกระชับสรีระรองรับหลังได้ดีเหมาะกับการขับขี่ระยะไกลพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันควบคุมระบบนำทางและเสียงโดยไม่ต้องละมือจากการขับขี่ หน้าจอทัชสกรีนขนาด 14 นิ้วแสดงผลคมชัดและตอบสนองรวดเร็วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูง ด้านล่างมีปุ่มและปุ่มควบคุมโหมดขับเคลื่อนออฟโรด Multi Terrain Select เลือกโหมดได้ตามพื้นผิว โคลนทรายหินหิมะและปกติระบบ Crawl Control ควบคุมความเร็วอัตโนมัติเมื่อขับขี่เส้นทางยาก และ Downhill Assist Control ช่วยให้ลงทางลาดชันได้ปลอดภัย SUV คันนี้ถูกสร้างมาเพื่อเผชิญทุกความท้าทาย ขุมพลังเป็นอีกจุดเด่นของ Land Cruiser Sport เครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบ 2.4 ลิตรให้แรงบิดและการเร่งที่น่าประทับใจ ระบบไฮบริดช่วยให้ประหยัดเชื้อเพลิงและให้แรงดึงที่มั่นใจในทุกสภาพถนน มอเตอร์ไฟฟ้าช่วยตอบสนองทันทีทำให้รถคล่องตัวและขับลื่นในเมือง แพลตฟอร์มใหม่ช่วยเพิ่มความแข็งแรง ปรับปรุงระบบกันสะเทือนและกระจายน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้น ผลลัพธ์คือการเข้าโค้งที่มั่นคง ลดการเอียงของตัวรถและขับได้อย่างนุ่มนวลทั้งในเมืองและทางไกล ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเต็มเวลาและระบบควบคุมแรงบิดช่วยให้ Land Cruiser Sport ผ่านทุกพื้นผิวได้อย่างมั่นใจ
สวัสดีทุกคนครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาพบกับรถอเนกประสงค์9 ที่นั่งรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคน
ความปลอดภัยเป็นอีกจุดเด่น Toyota Safety Sense มีระบบเตือนการชนล่วงหน้าระบบช่วยรักษาช่องทางระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบตรวจจับจุดบอดและระบบเตือนรถข้ามทางแยกโครงสร้างตัวถังและถุงลมนิรภัยถูกออกแบบเพื่อความปลอดภัยสูงสุด พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางพับเบาะหลังได้ทำให้สามารถเก็บอุปกรณ์ตั้งแคมป์หรือกระเป๋าเดินทางได้เต็มที่ ช่องเก็บของซ่อนสำหรับเครื่องมือหรืออุปกรณ์ฉุกเฉิน ทุกอย่างจัดสรรเพื่อความสะดวกสูงสุด
เริ่มกันด้วยดีไซน์ภายนอกที่เปลี่ยนใหม่หมดทั้งคันเส้นสายด้านหน้าคมชัดกระจังหน้าดีไซน์ทรงกว้างแบบใหม่ทำให้รถดูภูมิฐานขึ้น
ระบบเชื่อมต่อครบครันมีพอร์ต USB หอลายจุดแผ่นชาร์จไร้สาย และ Wi-Fi Hotspot แสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์เช่นการใช้พลังงานแรงบิดการกระจายแรงขับและมุมของพื้นถนน
ไฟหน้าเลดเต็มระบบพร้อมไฟ daytime running light แบบใหม่ที่ดูทันสมัยกว่าเดิมทั้งสว่างกว่าคมกว่าและช่วยให้มองเห็นในตอนกลางคืนได้ดีขึ้น
ไฟภายนอกไม่เพียงแต่สวยงามแต่ใช้งานได้จริงไฟหน้าเลดปรับระดับอัตโนมัติไฟตัดหมอกช่วยในการขับขี่ในสภาพอากาศแย่ไฟท้ายเลดทำให้เห็นชัดและโดดเด่น
ตัวกันชนหน้าถูกออกแบบให้มีช่องรับลมที่กว้างขึ้น ช่วยระบายความร้อนเครื่องยนต์ได้ดีขึ้นอีกด้วย ด้านข้างของรถปรับให้ตัวรถลู่ลมกว่าเดิม
สำหรับการลากจูงและใช้งานหนัก SUV คันนี้ทำได้ดีรองรับการลากเรือรถพ่วงหรือแคมป์ด้วยโครงสร้างแข็งแรง
ช่วยให้การขับขี่เงียบขึ้นและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ส่วนล้อถูกปรับดีไซน์ใหม่เน้นความทนทานขณะบรรทุกผู้โดยสารเต็มคัน
ระบบช่วยควบคุมรถขณะลากระบบช่วยถอยหลังรถพ่วงและกระจกเสริมสำหรับลากจูงทำให้การลากเป็นเรื่องง่าย
แถมยังดูสวยขึ้นกว่าเดิมด้วย ด้านท้ายของรถก็ปรับใหม่หมดไฟท้ายเลดดีไซน์เรียวยาวช่วยให้รถดูพรีเมียมขึ้น
บรรยากาศภายในห้องโดยสารก็ถูกพัฒนาขึ้น ไฟส่องสว่างรอบห้องโดยสารเพิ่มความหรูหราซันรูฟพาโนรามาให้ความรู้สึกเปิดโล่ง
ฝาท้ายเปิดได้กว้างกว่าเดิมเพื่อรองรับกระเป๋าสัมภาระหลายใบได้ในครั้งเดียว
ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซนทำให้ผู้โดยสารทุกคนสบายการลดเสียงรบกวนทำให้ห้องโดยสารเงียบแม้ขับบนเส้นทางขรุขระ
การเปิดปิดเบาขึ้นและมีระบบกันกระแทกเพิ่มเข้ามาทำให้ใช้งานได้สะดวกแม้เป็นผู้หญิงหรือผู้สูงอายุก็ตามทั้งหมดนี้ทำให้รถดูแพงขึ้นแบบรู้สึกได้ทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น
Toyota ยังคงเน้นความทนทานและความน่าเชื่อถือ วัสดุคุณภาพสูงอะไหล่ทนทานและการออกแบบที่พิสูจน์แล้วว่าทนทานต่อการใช้งานยาวนานการบำรุงรักษาง่ายและมีเครือข่ายบริการทั่วโลก
ภายในห้องโดยสารคือจุดที่พัฒนาเยอะที่สุด ห้องโดยสารกว้างขึ้น 12% พื้นที่วางขามากขึ้นเบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้นานขึ้น
ทุกการเดินทางคือประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองทางภูเขาที่คดเคี้ยวทะเลทรายหรือชายฝั่ง Land Cruiser Sport รับมือได้ทั้งหมดผสมผสานความประหยัดพลังการขับขี่ออฟโรดความปลอดภัยและความสะดวกสบายทำให้เป็น SUV ที่หลากหลายและน่าตื่นเต้น
ทำให้การเดินทางไกลไม่รู้สึกเมื่อย เบาะหุ้มด้วยวัสดุใหม่ที่ทนมากขึ้น ทำความ สะอาดง่ายและดูทันสมัยขึ้นด้วยลวดลายแบบใหม่ ที่สำคัญคือระบบกันสะเทือนหลังปรับใหม่ ทำให้ผู้โดยสารท้าย3 ที่นั่งรู้สึกนุ่มและนิ่มกว่าเดิมเยอะ
Toyota Land Cruiser Sport
แผงคอนโซลหน้าปรับดีไซน์ใหม่เต็มรูปแบบ
2026ไม่ใช่แค่ SUV แต่เป็นเพื่อนร่วมทางชีวิตสะท้อนความแข็งแกร่งความ
หน้าจอ Infotainment กลางขนาด 14 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายลำโพง
หรูหราและการผจญภัยเชื่อมต่ออดีตของ Land Cruiser กับอนาคตทุกฟีเจอร์ทุกเส้นสายทุกระบบถูกสร้างมาเพื่อทำให้ชีวิตง่ายขึ้น
รอบคัน 6-8 ตัวให้เสียงที่นุ่มและชัดขึ้นระบบไฟในห้องโดยสารปรับเป็น
ปลอดภัยขึ้นและสนุกขึ้น ไม่ว่าจะจอดอยู่หน้าบ้านขับในเมืองหรือผจญภัยในธรรมชาติ Land Cruiser Sport พร้อมเสมอท้าทายความคาดหวังสร้างแรงบันดาลใจและสร้างความมั่นใจใน